คราวนี้ผมขออนุญาตสรุปนะครับห้าอาหารไทยนะครับเสี่ยงพยาธิขึ้นสมองนะครับอาหารไทยเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันอร่อยแบบจี๊ดจ๊าดอยู่แล้วนะครับแต่ความอร่อยก็มักแฝงไปด้วยความอันตรายถ้าเรามองข้ามสิ่งง่ายๆไปนั่นเองครับอันดับแรกครับคือลาบดิบต่างๆไม่ว่าจะเป็นเนื้อวัวเนื้อหมูเนื้อไก่โดยเฉพาะอีกเนื้อหมูเนี่ยตัวจี๊ดเลยใครหั่นเนื้อหมูมานะแล้วมีจุดเล็กๆใสๆเหมือนเม็ดสาคูนะนั่นแหละครับพยาธินะฮะพวกลาบดิบต่างๆพวกเนื้อสัตว์ดิบต่างๆเนี่ยเราจะพบตัวอ่อนพยาธิใบไม้ตับพยาธิไส้เดือนนะครับซึ่งเขาสามารถวิ่งไปที่สมองเราได้นะทำให้เราเกิดอาการชักนะครับความดันในสมองสูงนะครับถ้าเกิดโชคร้ายก็ถึงเสียชีวิตกันเลยทีเดียวนะครับเมนูที่ชาวไทยชอบกินนะฮะไม่ว่าจะเป็นก้อยดิบลู่หมูซกเนื้อนะฮะก็คือเนื้อหมูเนื้อวัวเนื้ออะไรดิบๆแบบดิบจริงๆบางทีกินเลือดสดๆเลยนะฮะไม่รู้จะสดกันไปไหนนะฮะก็ต้องระมัดระวังนะฮะมันอร่อยไหมก็คงอร่อยมั้งแต่ผมไม่กล้ากินแก <laughs> แต่ก็คงอร่อยแหละก็มีคนกินแต่ว่าก็ระมัดระวังแล้วกันนะครับเมนูที่สองครับนั่นก็คืออาหารกลุ่มกุ้งดิบโดยเฉพาะกุ้งน้ำจืดดิบๆพวกนี้จะพบว่ามีพยาธิใบไม้ปอดอยู่เยอะซึ่งพยาธิใบไม้ปอดพอเข้าไปในร่างกายมันก็ไปที่ไหนฮะตรงไปตรงมามันก็ไปที่ปอด <laughs> ใช่ไหมทำให้ไอเรื้อรังมีเจ็บหน้าอกมีเลือดมีเสมหะปนนะครับแต่พยาธิใบไม้ปอดเนี่ยบางครั้งมันฮึกเหิมฮะมันขึ้นไปที่สมองฮะพอมันขึ้นไปที่สมองปุ๊บ <laughs> งานก็งอกครับมันก็เป็นไปได้หมดนะฮะไม่ว่าจะเป็นหลงหลงลืมลืมชักเอยสมองอักเสบเอยนะครับอ้วกพุ่งเอยความดันในสมองพุ่งสมองบวม ก็เป็นได้หมดนะฮะมันเป็นได้จากน้อยจนไปถึงมากสุดๆเลยก็ต้องระมัดระวังนะฮะเมนูต่างๆไงกุ้งแช่น้ำปลา กั้งซีฟู้ดบีบมะนาวกะว่าไอ้มะนาวเนี่ยจะฆ่าเชื้อโรคได้ไม่ได้นะฮะอร่อยอย่างเดียวฮะแต่ฆ่าเชื้อโรคไม่ได้นะฮะพวกยำกุ้งแม่น้ำสดหรือเมนูกุ้งที่มันไม่สุกอ่ะก็ต้องระมัดระวังอันดับที่สามครับคือปลาร้าดิบโอ้โหพอพูดคำว่าปลาร้าเนี่ยคือถ้าใครกินมาเป็นประจำเนี่ยมันไม่ใส่ไม่ได้จริงๆนะส้มตำปลาร้าเนี่ยใส่แล้วมันนัวมันนวลแต่ก็แนะนำว่าเลือกปลาร้าสุกแล้วกันนะฮะจะดีกว่านะครับเพราะว่าปลาร้าดิบเนี่ยจะมีพวกพยาธิหัวหนามพยาธิตัวกลมนะครับก่อให้เกิดอาการปวดท้องคลื่นไส้ท้องเสียขาดสารอาหารนะครับซึ่งเราจะทำให้มันจะทำให้แบบท่านมีภาวะซีดได้เนาะแล้วก็ถ้าเกิดเด็กๆเป็นคือเด็กเขาก็ติดได้นะพวกนี้นะฮะเด็กก็จะเติบโตช้าแคระแกร็นคือถ้าแบบติดตั้งแต่เด็กอะก็คิดดูดิท่านก็จะตัวแคระตัวแกนสมองไม่พัฒนาเออ ก็ถ้าเป็นลูกหลานท่านเราก็คงไม่อยากให้ลูกหลานเราเป็นใช่ไหมเออมันก็ต้องระมัดระวังเมนูอะส้มตำปลาร้าสดนะแล้วก็พวกปลาร้าสดต่างๆอ่ะเมนูที่ใส่ปลาร้าสดเข้าไปไม่สุกอ่ะนะฮะหรือว่าน้ำจิ้มปลาร้าที่มันไม่สุกอ่ะเออนั่นแหละพยาธิพวกนี้ก็ดีดดิ้นอยู่ในนั้นอ่ะก็ต้องระมัดระวังคือนานๆทีผมว่าถ้าไม่โชคร้ายคงไม่เป็นหรอกแต่กินทุกวี่ทุกวันมันเป็นแน่ๆนะฮะก็ต้องระมัดระวังเนาะ อ่ะอันดับที่สี่ครับเมนูที่มันมีหอยดิบอยู่อ่ะคือหอยดิบเนี่ยจะพบว่ามีพยาธิใบไม้เลือดพยาธิทางเดินอาหารทำให้ปวดท้องรุนแรงทำให้ท้องเสียได้ทำให้ซีดทำถ้าเกิดแบบมันเข้ากระแสเลือดไปไปอวัยวะสำคัญต่างๆมันก็ตามนั้นเลยไปเอาไว้อวัยวะไหนอวัยวะนั้นก็มีอาการที่ไม่ดีนะครับเมนูหอยดิบไม่ว่าจะเป็นหอยนางรมสดโอ้โหนี่เจอมากับตัวท้องเสียอ้วกนะกอดโถส้วมอยู่สองวันนะฮะก็ <laughs> จี๊ดเลยนะครับหรือว่าพวกหอยแครงลวกนะครับหอยแมลงภู่ดิบนะครับหรือว่าพวกหอยดิบอะไรก็ตามหอยดองอะไรพวกนี้ที่แบบไม่ค่อยสะอาดอะนะฮะแล้วไปจิ้มน้ำจิ้ม แล้วก็คิดว่าไอ้น้ำจิ้มเปรี้ยวๆเนี่ยมันจะทำให้มันดีขึ้นได้ไม่ไม่ช่วยนะฮะช่วยให้อร่อยอย่างเดียวนะฮะและอันดับสุดท้ายก็คือผักที่ไม่สะอาดนะครับผักที่ไม่สะอาดคือผักสดเนี่ยผมแนะนำให้ทานนะฮะทานทั้งสดทานทั้งดิบไอ้ทานทั้งสดทานทั้งสุกเนี่ยมันก็จะได้วิตามินแตกต่างกันแต่ผักสดที่ไม่สะอาดเนี่ยเราก็จะพบว่ามีพยาธิตัวกลมพยาธิใบไม้ตับนะครับทำให้ปวดท้องทำให้ท้องอืดทำให้เบื่ออาหารทำให้น้ำหนักลดบางรายอุดตันลำไส้เลยนะเออผมเคยเจอผ่าตัดนะที่โรงพยาบาลยะลาเนี่ยเป็นแบบรัดมาเป็นก้อนเลยแล้วอุดอยู่ในลำไส้เสร็จแล้วเนี่ยคนไข้มาด้วยท้องป่องนะครับแล้วก็อ้วกออกมาเป็นกลิ่นอุจจาระเพราะว่าอุจจาระมันไม่ยอมออกข้างล่างมันพุ่งออกข้างบนเพราะพยาธิอ่ะมันไปกองอยู่ในลำไส้มันไปอุดลำไส้อยู่โคตรโหดอันตรายมากนะครับเมนูต่างๆพวกผักสดที่ไม่ล้างจิ้มน้ำพริกต่างๆสลัดผักที่ไม่ล้างให้สะอาดนะครับหรืออะไรก็ตามอ่ะที่มันเป็นผักหรือผักแกมที่ไม่ล้างให้สะอาดก็ต้องระมัดระวังโดยเฉพาะผู้ป่วยที่สูงอายุภูมิต่ำหรือกินยากดภูมิก็ต้องระมัดระวังเช่นกันโอเคครับและนี่ก็คือห้าอาหารอันตรายเสี่ยงพยาธิขึ้นสมองนะครับนั่นเองนะครับโอเคครับเอาความรู้ไปใช้กันดูนะครับและก่อนไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งสวัสดีครับบ๊ายบาย